เป็น น้องเป็นชาวเขานะครับอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะน้องก็ได้ส่งข้อความมานะครับมาปรึกษานะว่าเนี่ยผมเป็นเด็กชาวเขาแล้วก็ส่งรูปมาว่าเนี่ย มาทำงานที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ มีตัวเองมีรถกระบะที่ซื้อมาเนี่ยนะครับมิตซูบิชินะแล้วปรากฏว่านายจ้างเนี่ยซึ่งเปิดร้านตำถาดอยู่แถว วงเวียนใหญ่นะครับได้ออกอุบายนะครับว่า ให้น้องเนี่ยเอารถมาฝากเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเสียค่าที่จอดเดือนละ 1,000 บาท นะครับตัวน้องเนี่ยเขาทำงาน7วันเลยเขาได้วันละ500ใช่ไหม
อืมแล้วแต่บางวันบางวันขายดีก็ได้600-700ก็มี
ก็ได้เป็นรายวันนั่นแหละแต่ว่าน้องเขาทำงาน7วันเขาก็เลยไม่ได้ใช้รถเลยเขาก็เลยเอารถไปฝากไว้บ้านนายจ้างเนี่ยตั้งแต่มกราปี66นะครับแล้วก็พอช่วงธันวาปี66เนี่ยเขาจะต้องไปต่อทะเบียนรถเขาก็เลยจะไปดูรถไปอะไรปรากฏว่านายจ้างเนี่ยบอกว่าขายไปนานแล้ว นะครับเอาตอนแรกก็บอกว่าขายให้เพื่อนนะตอนหลังก็บอกไปขายไปปอยเปตบ้างอะไรบ้างหายไปแล้วบ้าง นะครับน้องก็บอกว่าอ้าวเมื่อเดือนมิถุนาเนี่ยยังไปทำบุญเขายังเห็นเลยว่านายจ้างเนี่ยเอารถไปทำบุญอยู่ นะครับคือน้องเขาอนุญาตให้นายจ้างใช้ได้แหละเพราะว่าตัวเขาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้ใช้แต่เพียงแต่ว่าอยากมีรถมีความฝันนะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะมีรถกระบะอยากจะมีอะไรนะครับทีนี้เนี่ย เขาก็พยายาม ไกล่เกลี่ยกับนายจ้างแล้วว่าให้คืนตอนหลังเนี่ยเขาไม่ตกลงด้วยไม่ยอมมา รับผิดชอบอะไรน้องเขาเลยพยายามที่ไปแจ้งความ ที่โรงพัก3ครั้งนะครับโรงพักสน.บุพารามนะ ปรากฏว่าไปทั้ง3ครั้งก็ไม่สามารถที่จะแจ้งความได้เลยนะครับล่าสุดเนี่ยครั้งที่3เนี่ยปรากฏว่าพอไปแจ้งเนี่ยเขาก็โทรไปเรียกกับทางนายจ้างเขามานะก็กลายเป็นว่าตอนหลังทั้งตำรวจกับนายจ้างขู่เขาว่าตัวน้องเนี่ยจะต้องติดคุกเองนะถ้าเกิดว่ามาดำเนินคดีกับเขาน้องก็เลยกลัวแล้วก็ไม่รู้กฎหมายเพราะว่าตัวเองเนี่ยจบแค่ม.3 นะครับแล้วก็มาทำงานที่กรุงเทพเลยก็ ปล่อยเลยมาจนถึงเนี่ยเราก็ส่งข้อความมาหาผมในเพจนะครับว่าสามารถจะทำยังไงได้บ้างนะเดี๋ยวลองฟังดีกว่าว่าน้องเขา เรื่องราวเป็นอะไรยังไงเล่าให้พี่ๆฟังอีกรอบหนึ่ง
ผมมาทำงานกับนายจ้าง เดือนมกราครับปี66แล้วก็เอารถกระบะมาด้วย แต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถผมก็เลยไปเช่าที่จอดรถไว้ เดือนละ1,000 บาท พอนายจ้างเขารู้ว่าไปเช่าที่จอดรถ เขาก็เลยบอกว่าเออวัด ไปจอดไว้ที่บ้านพี่ก็ได้นะเพราะว่ามันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่าย ผมก็เลยโอเคเพราะว่าเขาก็เป็นนายจ้างผม ผมก็เลยเอารถไปจอดไว้ที่หน้าบ้านป๊าเขา แต่ว่าบ้านจริงๆเขาผมไม่รู้เขาอยู่ที่ไหน รู้แค่ว่าอยู่แถวประชาอุทิศครับ ปกติเขาก็จะขับมาที่ร้านครับเขาจะขับไปซื้อของในตลาดบ้างเพราะมันก็ปกติอยู่แล้ว แต่พอมาเดือนมิถุนา ก็ขับไปทำบุญด้วยกัน แต่หลังจากที่ไปทำบุญด้วยกันมาก็คือผมไม่เห็นรถอีกเลยครับ แล้วพอมารู้อีกทีก็เดือนธันวาเพราะว่าจะไปต่อภาษีพรบรถผมก็เลยถามหา ว่าพี่รถอยู่ที่ไหนเพราะว่าผมจะเอารถไปต่อภาษีพรบ เขาก็เลยบอกว่า รถอะเข้าไปขายแล้วนะ เขาพูดอย่างนี้ แต่ว่าณตอนนั้นเขาจะแบบเมาๆนิดนึง เขาบอกรถเขาไปขายแล้ว ผมก็ไม่เชื่อเพราะว่าส่วนมากเขาจะพูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเลิกงานมาผมก็นั่งกินข้าวกับน้องๆอีก3 คน แล้วเขาก็มานั่งข้างๆ เขาก็บอกว่า วัดบอกว่ารถมึงอ่ะกูเอาไปขายแล้วนะพูดอย่างนี้เลยเขาบอกว่า ถ้าไม่พอใจหรือว่าอยากได้รถคืนหรือว่าแบบอยาก แทงพี่ได้เลยว่าพี่ยอมพูดอย่างเงี้ย ผมก็บอกว่าอ้าวพี่ผมจะทำอย่างนั้นทำไมล่ะผมทำให้ผมก็ผิดอยู่ดีผมไม่ทำหรอกครับพูดอย่างเงี้ย แล้ว พอเลิกงานมาผมก็เลยบอกน้องๆที่ทำงานบอกว่าเออช่วยถามให้หน่อยว่าตกลงเขาไปขายจริงหรือเปล่า น้องๆเขาก็ไปถามให้ แล้วน้องเขาก็บอกว่าตกลงรถเขาไปขายจริงๆนะพูดอย่างเงี้ยแต่ว่าได้ยินว่าเขาจะซื้อคันใหม่ให้นะ เขาพูดอย่างเงี้ย แต่พอมาอยู่ระยะหนึ่งมันก็ไม่มีอะไร เกิดขึ้นเขาก็ไม่ได้ทำอะไร ผมก็เลยหนีออกจากที่นั่นครับ ผมก็เลยหนีออกมาจากที่ทำงานแต่ว่าที่หนีออกมาเพราะว่า ลูกค้าประจำเขาจะมานั่งกินข้าวแล้วก็ผมก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้เขาฟัง เขาบอกว่าเอออย่างนั้นน่ะ ให้มาตั้งหลักไปอยู่กับพี่ก่อนไหม เพราะว่าเจ้านายเขาก็รู้จักตำรวจอยู่ผมเผื่อเขาจะช่วยอะไรได้บ้าง ผมก็เลยหนีออกมาโดยที่ไม่บอก นายจ้างครับ แล้วเขาก็โทรตามบอกว่าให้กลับมาทำงานผมบอกผมกลับบ้านครับผมไม่ได้มาทำงาน พอมาเดือนเมษา เพราะว่ารถมันต้องผ่อนทุกเดือนนะพี่เนาะ มันก็เลยแบบกลุ้มใจไงว่า มันต้องผ่อนอยู่ทุกเดือนทุกเดือนมันก็เลยแบบไปแจ้งความดีกว่า ไปที่สน.บุปผารามมา3 ครั้งแต่ว่ามันก็แจ้งไม่ได้สักครั้งเลย เพราะว่า ครั้งที่3เขาบอกว่าแจ้งไม่ได้นะน้อง เพราะว่าแจ้งไปเราก็ติดคุกไปด้วยนะเพราะว่าเจ้าทุกข์จริงๆมันเป็นไฟแนนซ์นะพูดอย่างนี้ ถ้าเราแจ้งไปเราก็โดนไปด้วย เขาก็เลยแบบให้ไกล่เกลี่ยกันดีกว่า ก็เลยคุยกับนายจ้างว่าเออพี่อย่างนั้นน่ะค่างวดรถอะพี่เป็นคนจ่ายได้ไหมเพราะมันจะได้จบๆเขาบอกว่ายอดมันเยอะเกินไปพี่ช่วยไม่ได้หรอกพี่จะช่วยได้แค่วันละ100 บาทเท่านั้น ก็เลยบอกเอออย่างนั้นก็100 บาทก็ได้ครับพี่เดี๋ยวส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมจ่ายเอง เดือนเมษาเขาให้มาครบนะครับวันละ100เขาให้ครบแต่เดือนที่ผ่านมาเขาให้ไม่ครบ ผมก็เลยคิดว่า แค่2 เดือนยังมีปัญหาแล้วพี่แล้วถ้าเกิดมันระยะยาวๆมันจะไม่มีปัญหาหนักกว่านี้เหรอเพราะว่าทุกครั้งที่ผมทวงถามอะเหมือนเขาจะไม่พอใจครับ เพราะว่าในแชทมีอยู่ ก็เหมือนเขาจะไม่พอใจ แล้วผมก็เลยส่งเรื่องไปหลายคนอยู่ครับที่แบบ ส่งไปที่กับพี่กันด้วยครับแต่ว่าพี่กันเขาไม่น่าจะว่างครับ ก็เลยส่งมาหาพี่ตั้มครับ ให้เขาช่วยหน่อยครับ
ทำไมเราถึงยอมให้เขาแบบเอารถไปขายแล้วขอไกล่เกลี่ยแค่แบบวันละร้อยอย่างเงี้ยทำไมเราถึงยอมคะ
ผม จริงๆผมก็ไม่อยากยอมครับแต่ว่า มัน ผมกลัวเขาครับเพราะว่ามัน เขาเคยพูดกับผมว่าเขาอะ รู้จักคนใหญ่คนโตเยอะนะทั้งนักฆ่าอะไรของเขาเนี่ยเขารู้จักหมดเลยเขาพูดอย่างเงี้ยเขาพูดก่อนที่ผมจะหนีออกมา
อืม
ผมก็กลัวด้วยครับ
อันนี้เรารู้จักนายจ้างมานานหรือยังคะ
ปีเดียวครับ
ปีเดียว
ต้องบอกก่อนว่า แรกๆเขาก็แบบเขาก็ดีครับ เขาก็แบบพูดจาดีอยู่ แต่พอหลังๆมาคือเริ่มเขาตั้งแต่เขาเริ่มมีปัญหาเรื่องเงินอะ มันก็เลยแบบ หนักขึ้นครับ
อืม
เราไปรู้ว่าบ้านเขามีปัญหาเรื่องเงินใช่ไหมคะ
อืม
เป็น
มันจะเป็นที่ร้านครับที่ร้านแบบว่า ตอนนั้นเขามาทำถนนไอ้รถไฟใต้ดินใหม่ๆใช่ไหมครับว่าแบบว่าลูกค้าที่มานั่งกินหน้าร้านมันน้อยลง
ยอดเขาตก
ครับยอดตกแต่ว่าใน Grab หรือว่าใน LINE MAN มันก็ยังเหมือนเดิมครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเรื่องของการยักยอกหรือลักทรัพย์อะไรเนี่ยนะครับ เราเป็นผู้ครอบครองอยู่ไม่จำเป็นต้องเป็นไฟแนนซ์ผู้เสียหายเราเป็นผู้ครอบครองเป็นผู้ใช้รถนะครับแล้วก็เนี่ยมีหลักฐานว่าตัวเขาเนี่ยเป็นคนดาวน์รถถึงแม้จะใช้ชื่อน้องชายแท้ๆเขาก็ตาม นะครับแต่ว่าเขาเป็นคนผ่อนอยู่ทุกอย่างอยู่
ครับ
นะครับ
ถามเพิ่มนิดนึงคือเราเห็นรถครั้งสุดท้ายเดือนมิถุนาใช่ไหม
ครับ ครับ
แล้วเราก็ไปทวงถามเขาธันวาตอนที่เราจะรถไปต่อภาษีระหว่างเนี้ยเราสงสัยไหมว่าทำไมเราไม่เห็นรถเราเลยอะไรเงี้ย
ครับ ผมเคยสงสัยครับเพราะว่าปกติก็เดือนหนึ่งเขาก็จะขับไปตลาดบ้างเนี่ยเพราะมันปกติครับ
เออ เออ
แต่ว่า ระหว่าง3-4 เดือนคือผมไม่เห็น
เออ เออ
ผมก็เลยถามหาว่าเออพี่เพราะว่าทั้งรถผมเองแล้วก็รถเขาเองก็ไม่เห็นเขาขับมาผมก็เลยถามมาว่าเออพี่แล้วรถพี่อยู่ไหนไม่เห็นขับมาเลย
เออ อืม
เขาบอกว่าเขาไปปล่อยที่ปอยเปตเขาพูดอย่างนี้ ครับ
อืมแล้วตอนนั้น เราก็ยังไม่อันนั้นหรอแบบเอา
ผมไม่ได้เชื่อครับเพราะว่าเขาก็แบบพูด
อ๋อ ชอบพูดเรื่อยๆอะไรพูดไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
เขาจะพูดเรื่อยเรื่อยๆอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวจริงๆอะเขาจะไปขายที่ไหนยังไงนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
โอเค